เตรียมตัวหรือยังปี สองพันยี่สิบห้า น้องตกงานแน่ๆนวัตกรรมในการเปลี่ยนแปลงโลกอ่ะเช่นมาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก สตีฟ จ็อบส์หรือแม้กระทั่งกับอีลอน มัสก์พวกนี้เขาก็มีการเปลี่ยนแปลงโลกในทางที่ดีขึ้นทำให้โลกมันพัฒนาขึ้น อย่างตอนนี้มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กอ่ะเขาก็มาเปลี่ยนแปลงโลกในเรื่องของ Metaverse ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Metaverse อ่ะมันมีมาตั้งนานแล้ว แต่ว่ามันยังไม่เป็นรูปธรรมในวงกว้างขนาดนี้นะ ข้างหน้าเนี่ยถ้าเราไม่ปรับตัว เราจะต้องเจอผลกระทบอะไรบ้าง เช่นที่จอดรถ อนาคตที่จอดรถแทบจะไม่ต้องมีแล้ว รถลาในบนถนนเนี่ยใช้น้อยลง รถจะไม่ติดไม่มีคนขับ ใช้ระบบ เอ ไอ คนขับเนี่ยรถมันก็ไม่เกิดการชนน้อยลง เพราะว่ามันมีระบบ เอ ไอ ระบบการทำงานของคอมพิวเตอร์เนี่ยมาสั่งงานรถมันชนกันน้อยลง ก็ทำให้ประกันภัยรถยนต์เนี่ยแทบจะไม่ต้องมีเลยก็ได้นะ แล้วก็เรื่องที่จอดรถเหมือนกันก็แทบจะไม่ต้องมี มีเหมือนกันแต่ว่ามันจะเป็นคอนโดขึ้นไปอ่ะ ลานจอดรถกว้างๆนี่คือไม่จำเป็นแล้วนะ แล้วก็เรื่องของเอ่อการเรียกรถแท็กซี่เหมือนกัน คนรถคนขับรถแท็กซี่ก็จะตกงานกันมากขึ้น เพราะว่าในอนาคตก็คือมันจะมีรถ autonomous ไร้คนขับเข้ามาแล้วแรกๆต้นทุนอาจจะแพงแต่หลังๆเนี่ยต้นทุนมันต้องถูกแน่ๆ ถ้าสมมติมันมีการผลิตกันมากขึ้นนะนะ แล้วก็เรื่องของ น้ำมันเนี่ยก็ใช้น้อยลงไอ้พวก ประเทศต่างๆที่เขาผลิตน้ำมันออกกันแล้วเขาก็รวยแบบมีขุมเงินขุมทองอะไรพวกเนี้ยประเทศนั้นอะถ้าไม่พัฒนาไม่ปรับตัวก็จะแย่ลง เพราะว่าในอนาคตเนี่ยรถอะใช้น้ำมันน้อยลง มันไม่ได้หายไปจากการใช้น้ำมันเลย แต่มันจะใช้น้ำมันน้อยลง แล้วก็ใช้ระบบของโซลาร์เซลล์เยอะขึ้น ใช้ระบบของ autonomous เรื่องของชิป เรื่องของเซมิคอนดักเตอร์มากขึ้นนะ ตรงนี้เราก็ต้องปรับตัว แม้กระทั่งตัวเราเนี่ยเราก็ต้องปรับตัวตอนนี้เราอยู่สายอาชีพอะไร อย่างเช่นถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยอยู่ในสายอาชีพของทำทำธุรกิจธนาคารอย่างเพื่อนพี่เป้เนี้ยทำธนาคารเขาก็เริ่มแล้วว่าเฮ้ยทุกวันเนี้ยเขาจะต้องขายประกันประกันด้วยแล้วก็ทำงานแบงค์ด้วย แล้วคนก็เข้ามาแบงค์น้อยมากๆ เพราะว่าทุกวันนี้ธุรกรรมก็ผ่านมือมือถือหมด และยิ่งในอนาคตเนี่ยมันเป็นระบบ decentralized คือไร้ตัวกลางไร้อำนาจ คืออย่างนี้แบงค์ทุกวันนี้แบงค์คือตัวกลางนะ คือ middleman นะ คือตัวกลางที่เราจะต้องเข้าไปแบงค์ไปฝากถอน ไปกู้เงิน ไปทำธุรกิจ ไปขอเอ่อ โอ ดี แบงค์อะไรพวกนี้ซึ่งในอนาคตเนี่ยแบงค์ไม่ต้องมีแล้ว ทุกวันนี้สิ่งที่น่ากลัวคือคนทำงานธนาคาร เมื่อก่อนคนทำทำงานธนาคารอย่างเพื่อนพี่เป้เนี่ยเขาจะดูโก้มากเลย โอ้ยทำงานธนาคารดูดีจังเลย นั่งอยู่ในห้องแอร์แล้วก็คอยแบบเอ่อถือเงินสดเป็นล้านเป็นสิบล้านอะไรอย่างเงี้ยมันดูโก้ใช่ไหมแต่ปัจจุบันไม่ใช่แล้วและในอนาคตยิ่งไม่ใช่ใหญ่นะคะ เพราะว่าแบงค์เนี่ยแต่ละสาขาเริ่มปิดตัวลง แบงค์เนี่ยเริ่มจะเอ่อเขาเรียกว่าคริปโตเคอเรนซีพวกนี้มันจะมา disrupt แบงค์นะคะ เรื่องของเอ่อ decentralize ต่างๆ decentralize ก็คือไร้ตัวกลางไร้ซึ่งอำนาจไร้ศูนย์กลาง เราจะใช้ระบบ decentralize ในระบบของข้างหลังบ้านก็คือบล็อกเชนบล็อกเชนเนี่ยมันสามารถตรวจสอบได้เลยว่า เราไปฝากเงินเท่าไหร่ ถอนเงินเท่าไหร่ มีธุรกรรมอะไรยังไงบ้าง แล้วคนนั้นคนนี้เนี่ยโดยที่เราดูจากรหัส สมมุติรหัสพี่เป้มัน A A สอง ศูนย์ E อย่างเงี้ยนะคะ เราก็ไปดูรหัสของพี่เป้เนี้ยอ่าว่าพี่เป้ในการทำธุรกรรมเนี่ยฝากเงินให้ใครถอนเงินให้ใครกู้เงินยังไงบ้าง เราสามารถดูรหัสเราได้นะว่าอ่ามันมีการหลังบ้านเนี่ยมันเป็นระบบบล็อกเชนมันสามารถตรวจสอบได้ชัดเจน สามารถตรวจสอบได้จริงนะในอนาคตเนี่ยเราจะตกงานกันเยอะมากจะต้องทำยังไงล่ะทำให้เราไม่ตกงาน เออ ตรงนี้น่าสนใจนะทำยังไงให้เราไม่ตกงาน เราก็ต้องศึกษาอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็ศึกษาฟังเยอะๆฟังใน YouTube เริ่มศึกษาเเกี่ยวกับเรื่องเช่น เราควรจะศึกษาเรื่องของอะไรล่ะ เรื่องของการอ่านโค้ดไหมอ่าตอนนี้นะ ในโลกของการศึกษาเนี่ยมันมีเยอะมาก ใครที่สามารถฟังภาคภาษาอังกฤษได้ น้องไปลงเรียนเลยนะ ตอนนี้คอร์สต่างประเทศเยอะมากแล้วราคาถูกมาก ถูกแบบถูกโคตรๆอ่ะ น้องคนไหนที่สามารถฟังภาษาอังกฤษได้ก็ไปลงคอร์สอย่างคอร์สเช่นเอ่อการสร้างโค้ดนะคะ การสร้างโค้ด การอ่านโค้ดยังไง อันนี้สำคัญในโลกอนาคตเลยนะ เราก็ต้องตามโลกให้ทันน่ะ โลกอนาคตมันเป็นเว็บสาม เว็บสามคืออะไรวะ เว็บสามก็คือสามารถที่จะมาปฏิสัมพันธ์กันได้ เช่น ในโลกเมตาเวิร์ส อย่างถ้ายกตัวอย่างนะ อย่างใน Sandbox อย่างเงี้ยเอ่อใน Sandbox อ่ะมันเป็นที่เล่นเกมใช่ไหม เราสามารถที่จะมาเล่นเกม มาคุยกับเพื่อนในเกมใน Sandbox เลยก็ได้ มันไม่ใช่เรื่องใหม่นะ แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราสามารถที่จะมา hang out กับเพื่อนในเกมในแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Sandbox ได้เลย มาคุยมาเล่นเกมกัน เอาของมาโชว์กัน หรือแม้กระทั่งว่าตอนนี้ใน Sandbox อ่ะมันเริ่มของมีเรื่องของการขายที่ดินในอนาคต เพื่อที่จะมาเป็น community mall เป็น community ต่างๆเนี่ยให้เราได้มีการมาเจอเพื่อนกันใน Sandbox มีการได้มานั่งดื่มคาเฟ่ได้มีการช้อปปิ้งได้มีการเรียนรู้สัมมนาในโลกของ Sandbox ได้มีคอนส่งคอนเสิร์ตในแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Sandbox ในอนาคต Metaverse เนี่ยมันคืออย่างเงี้ยมันคือ community ที่เราจะเข้าไปมีส่วนร่วมในแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มนั้นกับเพื่อนๆ ก็อย่างที่บอกแหละว่าเราก็ต้องเลือกว่าแพลตฟอร์มอันไหนที่แบบมันมี traffic เยอะๆ มันมีคนเข้าไปเล่นใน traffic นั้นเยอะๆ เราก็เหมือนกับไปมีเพื่อนใหม่ในนั้น แล้วก็ไป พบปะแลกเปลี่ยนพูดคุยกับเพื่อนในนั้น โดยการที่เราเป็นอวตาร แล้วอย่าลืมนะ โลกปัจจุบันเนี่ย เรายังมีการขิงกันเลย เรายังมีการอวดของเขาเรียกว่า flex ในโลกของอ่าเนี่ยในเรื่องของ Metaverse เนี่ยเขาเรียกว่า flex กัน ก็คือการอวดกันการขิงกัน อย่างเช่นอ่ะในโลก Facebook อย่างเงี้ยถ้านึกไม่ออกนะ อย่างเช่นอ่ะฉันมีโดนัทก้อนหนึ่งก็ถ่ายรูปไปถ่ายรูปโดนัทโดยที่แบบอ่ะอาจจะแบบอวดแหวนเพชรแล้วก็แบบ โดนัทอันเนี้ยสวยจังเลยแล้วก็อวดแหวนเพชรแล้วก็ถ่ายรูปโดยที่แบบให้เห็นแหวนให้เห็นนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วอ่ะอาจจะแบบ ไม่ได้โฟกัสที่โดนัทไงแต่บอกว่าเออโดนัทอร่อยจังเลยฉันมากินโดนัทเจ้านี้แต่จริงๆอาจจะกำลังจะอวดแบบนาฬิกาก็ได้แบบนาฬิกาหรูนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบอยากอวดอะอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้บอกว่ามันผิดนะเว้ยแต่มันก็คือเนี่ยแหละคือมนุษย์คือมนุษย์อ่ะมันจะต้องแบบมีเขาเรียกว่ามีปฏิสัมพันธ์กันมีการอวดกันมีการขิงกันมันเป็นเรื่องปกติมีการ gossip กันนินทากันมันก็เป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นในโลก Metaverse เหมือนกันมันจะมี เอ็น เอฟ ที กันเกิดขึ้นมางานศิลปะงานนู่นงานนี่เกิดขึ้นมาแล้วมันก็ขิงกันใน community ต่างๆใน Metaverse เพราะฉะนั้นนะคนที่เก่งเรื่องงานศิลปะคนที่เก่งเรื่องของ ภาพถ่ายหรืองาน music ต่างๆนะลอง create งานของตัวเองแล้วก็ไปเสนอใน Metaverse นั้นๆนะคะในแพลตฟอร์มนั้นๆดูนะเผื่อผลงานของตัวเองเนี่ยมันจะแบบคืออย่าลืมนะเราอะขายงานให้ทั้งโลกนะเว้ยเราไม่ได้ขายงานแค่ในประเทศไทยเพราะฉะนั้นอย่าดูถูกตัวเองว่าเฮ้ยฉันแบบไม่มีความสามารถหรอกไม่มีใครเขาจะเห็นค่าของฉันหรอกอย่าลืมนะคะคนทั้งโลกคิดไม่เหมือนกันนะคนทั้งโลกไม่ได้ชอบสีแดงคนทั้งโลกไม่ได้ชอบสีชมพูนะคนบางคนชอบสีดำคนบางคนชอบสีขาวคนบางคนชอบสีม่วงแล้วแต่เลยคนบางคนชอบผมหยิกผมหนาผมบางผมสีดำผมสีทอง ไม่เหมือนกันเราอะเอาผลงานเราเนี่ยไปโชว์คนทั้งโลกนะคะไม่ใช่โชว์แค่ประเทศไทยเพราะฉะนั้นนะอย่าดูถูกฝีมือตัวเองถ้าน้องคนไหนรู้สึกว่าเออฉันอยากเอาผลงานฉันเนี่ยไปแบบไปลองไปลองเอ่อ create ลองวางสินค้าของเราเนี่ยในโลก Metaverse ดูแล้วก็ถ้ามีคนสนใจในแบบที่เป็นของเราเนี่ยเขาก็จะมาซื้อผลงานของเรานะอ่ะกลับมาเรื่องของการ community การ community ในโลกอนาคต Metaverse เนี่ยมันก็จะเหมือนการ community ในเรื่องของในโลกปัจจุบันในโลก Facebook เนี่ยเขาก็จะงานไป flex กันใน community นั้นๆนะคะเราต้องไปใช้ชีวิตอยู่ใน community นั้นๆมีการเล่นเกมกับเพื่อนมีการ hang out มีการปาร์ตี้มีการ ทุกอย่างอะอยู่ในโลกเสมือนจริง ถ้านึกไม่ออกนะ ทุกวันนี้เราก็อยู่ในโลกเสมือนจริง Facebook เหมือนกันนะทำไมเราไม่ออกไปเจอเพื่อนกันเลยทำไมบางวันคือ เราทุกวันนี้เราจะต้องมีงานทำในเจ็ดวันเนี่ยเราอาจจะเจอเพื่อนแค่ในเจ็ดวัน เราอาจจะเจอเพื่อนแค่วันเดียว แต่ในหกวันเนี่ยเราอยู่ในไหน เราอยู่ในแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Facebook คนไทยอยู่ในแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Facebook มาก เราคุยกับเพื่อนเราเนี่ยบน Facebook มากกว่าในชีวิตจริงอีก เพราะว่าชีวิตจริงเนี่ยเราต้องทำงานใช่ไหมแล้วเราก็เหมือนกับว่าเราก็ต้องไปเจอเพื่อนอาจจะสัปดาห์ละครั้งหนึ่งเท่านั้นเองวันเสาร์หรือไม่ก็วันศุกร์ hang out กันเท่านั้นเอง แต่ทุกวันที่เราแบบมีการโชว์นั่นโชว์นี่คุยนั่นคุยนี่ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนบน Facebook เนี่ยมันต้องหกวันเข้าไปแล้ว เพราะฉะนั้นในอนาคตมันเปลี่ยนจากคำว่า Facebook อะมันเป็น Metaverse เท่านั้นเอง เราก็จะต้องเอาตัวเราเป็นอวตารเนี่ยเข้าไปอยู่ใน Metaverse เข้าไปอยู่ในโลกเสมือนจริงเลย มันจะว้าวมากกว่า Facebook อะ Facebook เราแค่เห็นตัวหนังสือ เราเห็นแค่วิดีโอ เราเห็นแค่ อะไรอะเห็นแค่ทุกวันนี้ที่เราเห็นน่ะ แต่ในอนาคตในโลก Metaverse อะเราเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมเลยนะเว้ย เราเข้าไปสัมผัสเลย ถ้าเรามีถุงมือในอนาคตเนี่ยมันจะเข้ามาเมืองไทยแน่ๆแหละ แต่ตอนนี้มันอยู่แค่อเมริกาหรือต่างประเทศเท่านั้น ถุงมือการรับสัมผัสการสั่นสะเทือนอ่า feeling ของอ่ากลิ่นต่างๆ เขาก็เริ่มทำกันแล้วว่าเออการรับกลิ่นมันเป็นยังไง การเดิน การวิ่ง การใส่แว่น การคือทุกอย่างอะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส มันจะมาได้หมด มันจะแบบ advance มากกว่าทุกวันนี้ ทุกวันนี้เหรอซื้อของออนไลน์สัมผัสยังสัมผัสไม่ได้สัมผัสอากาศ เหมือนกับอ่าชื่ออะไรนะพิมรี่พายอะที่เขาขายอะไรอะได้ร้อยล้านอะนั่นน่ะเขาขายอากาศนะ ทุกคนยังมองไม่เห็นเลยว่าสินค้าของเขาอันนั้นมันคืออะไร เขาแค่บอกว่าเครื่องสำอางกล่องละกล่องละแสนเหรออ่ากล่องละแสนใช่ไหมแล้วเขาก็ขายภายในสิบนาทีเด็ดได้ร้อยล้าน มันเป็นการขายอากาศอะขายยังไม่เห็นเรายังไม่ได้สัมผัสอะไรเลยแต่เราซื้อกันแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยคือโลกปัจจุบัน แต่โลกอนาคตไม่ใช่นะ โลกอนาคตเนี่ยเราสามารถเข้าไปสัมผัสได้เลย แล้วก็สามารถอาจจะดมกลิ่นได้ด้วย ไม่ต้องอาจจะเขาทำแล้วเรื่องของการดมกลิ่นได้ด้วย การสัมผัส feeling ดูซ้ายดูขวาเออ เออโอเค อยากได้อันเนี้ยเครื่องสำอางเนี้ยเหมาะกับฉัน เสื้อตัวเนี้ยเหมาะกับฉันลองเลย สมมุติจะไปซื้อปาด้าหรือซื้ออะไรที่มันมีอยู่ในโลกเมตาเวิร์สอะตอนนี้หลุยก็มาแล้วนะ ถือกระเป๋าหลุย เฮ้ยเป๋าเนี้ยแม่งเหมาะกับฉันว่าแม่งเท่แม่ง cool อะอย่างเงี้ยเออสามารถที่จะลองตรงนั้นแล้วก็ซื้อกลับมาโลกจริง หรือเขาอาจจะแถมให้ในโลกเสมือน อาจจะแถมโทเค็นหรืออะไร มันเป็นกิมมิคเล็กๆของ แบรนด์นั้นๆ เราก็ไปดูกิมมิคของเขาว่าเขาจะมีอะไรในการทำตลาด แต่ให้ดูคอนเซปต์คร่าวๆว่าเราเนี่ยจะต้องใช้ชีวิตบนโลกอนาคตโลกเมตาเวิร์สเนี่ยอาจจะหกวันเจ็ดวันแล้วแต่ อย่าบอกว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปแล้วนะเว้ย <laughs> มันเป็นไปแล้ว ทุกวันนี้เรายังใช้ชีวิตอยู่บน Facebook เลย มันเป็นไปแล้ว เพียงแต่ว่าอนาคตอ่ะแม่งเจ๋งอ่ะ มัน cool อ่ะ มันเข้าไปเห็นเข้าไปสัมผัส เข้าไปมีส่วนร่วม เข้าไปแบบ โอ้โห เยอะแยะมากมายก่ายกองนะคะอ่ะน้องคนไหนนะ ถ้าอยากมีเอ่อไม่อยากตกงานในอีก ห้า ปีข้างหน้า เพราะว่าอย่างที่พี่เป้บอกคือโลกเรามันมีการเปลี่ยนแปลงทุกๆ สาม ปีแล้วนะ น้องคนไหนเกิดไม่ทันโกดัก น้องลองกลับไปดูโกดัก โกดักเขาไม่มีการปรับปรับตัวนะ เรื่องของกล้องดิจิตอลก็มา disrupt โกดักเมื่อก่อนนี้โนเกียโทรศัพท์โนเกียสามสามหนึ่งศูนย์ดังมากในช่วงของพี่เป้ น้องคนไหนไม่ทันลองกลับไปดูประวัติของโนเกีย พอซัมซุงเข้ามา disrupt โนเกีย โนเกียไปไหนแล้วตอนนี้คือโนเกียอาจจะยังอยู่แต่ว่าแบบเมื่อก่อนเจ้าตลาดคือดังมากโนเกียอิเล็กสันพวกนี้ดังมากแล้วตอนนี้หายไปไหนอ่ะมีแต่ซัมซุง iPhone หัวเว่ย vivo อุ้ยเกิดขึ้นมาเยอะแยะถ้าเราไม่มีการปรับตัวนะคะคือทุกวันนี้สามปีอ่ะทุกสามปีมันมีการเปลี่ยนแปลงของโลกมันมีการขยับขยับขยับตลอดนะถ้าน้องคนไหนไม่มีการพัฒนาปรับปรุงตัวอยู่ใน comfort zone ของตัวเองอยู่เฉยๆแบบคนที่รู้สึกชิลๆอ่ะนั่นคือ comfort zone ของตัวเองลองขยับตัวออกนอก comfort zone ของตัวเองมั่งนะคะเช่นอ่ะออกไปทำอะไรใหม่ๆออกไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆออกไปเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆในโลกอนาคตมันจะมีอะไรมาบ้างนะลองไปศึกษาลองไปเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันรู้สึกออกนอก comfort zone บ้างนะคะอนาคตถ้าเราไม่พัฒนาปรับปรุงนะเราจะเป็นคนที่ดอยอ่ะเป็นคนที่คือสวยอย่างเดียวไม่ได้นะตอนนี้มันต้องสวยด้วยฉลาดด้วยคุยกับคนอื่นรู้เรื่องด้วยเออแล้วก็เดี๋ยวว่าแต่ผู้หญิงผู้ชายเหมือนกันผู้ชายที่แบบโง่ๆทึมๆผู้หญิงก็ไม่เอานุ้ยเออเพราะฉะนั้นนะถ้าอยากแบบเป็นคนที่พัฒนาตัวเองก็ต้องศึกษาออกนอก comfort zone นะคะน้องๆพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยมีค่ามีความรู้เวลาไปคุยกับใครคุยรู้เรื่องนะแล้วก็พี่เป้ไม่ได้บอกว่าเราต้องเป็นคนเก่งที่สุดแต่เราจะต้องเป็นคนที่ open น่ะเปิดรับเหมือนน้ำครึ่งแก้วตลอดเวลามีใครมาเติมความรู้อะไรให้เรายินดีที่จะรับแล้วตัวเราเองเราก็ต้องไปหาความรู้นั้นๆเข้ากับแก้วของเราด้วยให้มันน้ำมันเริ่มเริ่มปิ่มๆแล้วพอน้ำเริ่มปิ่มเนี่ยอย่าให้มันล้นเราก็ค่อยๆให้มันลงให้มันลงมาถึงครึ่งแก้วแล้วก็เติมสารอาหารดีๆเข้าไปในสมองของเราเยอะๆนะคะทุกวันนี้ชิวๆไม่ได้แล้วนะตกงานกันเป็นว่าเล่นเลยนะอ่ะ โอเคค่ะ น้องๆ คนไหนนะที่ชอบนะคะ ฟังพี่เป้พูดเมาส์มอยอย่างนี้นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพี่เป้นะคะ แล้วพี่เป้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารพวก Metaverse พวกข่าวสารดีๆ อย่างเงี้ยให้น้องๆฟังนะคะ ยังไงแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย